ความมืดบอดเป็นปัญหาสำคัญของมนุษย์ ตาบอดทำให้เรามองไม่เห็น ใจบอดทำให้เรามีอคติ แล้วถ้าสมองบอดล่ะ มันจะร้ายแรงขนาดไหน จะพาคุณไปหาทางออกเมื่อสมองตีบตันกับ Creative Blindness by Dave Trott ภาวะสมองบอดพร้อมรักษา ความคิดสร้างสรรค์อยู่รอบตัวเรา เราเลือกที่จะมองหาหรือมองข้ามมันไปก็ได้ เราสามารถบริหารกล้ามเนื้อด้านความคิดสร้างสรรค์ได้เหมือนกล้ามเนื้ออื่นๆ ทันทีที่คุณรู้วิธีมองเห็นมัน ความคิดสร้างสรรค์ก็จะกลายเป็นแต้มต่อที่เหนือชั้นที่สุด ความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริง คือสิ่งที่มีชีวิตชีวา ซึ่งเกิดขึ้นในทุกที่รอบตัวเราอยู่ทุกวัน สิ่งที่เราต้องทำคือเรียนรู้ที่จะมองหาความคิดสร้างสรรค์รอบตัวเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด หากขาดการบริหาร กล้ามเนื้อนี้ก็จะลีบฝ่อและตายไปในที่สุด ทุกคนมีกล้ามเนื้อด้านการคิดสร้างสรรค์อยู่แล้ว หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณใช้กล้ามเนื้อดังกล่าวได้ดีขึ้น Creative Blindness by Dave Trott ภาวะสมองบอด พร้อมรักษา วางจำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำใกล้บ้านคุณ